สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุม ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคม 2565 นะคะ ชาวธาตุลมได้แก่ชาวมิถุนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคมถึง 21 มิถุนายนนะคะ ชาวตุลค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กันยายนถึง 21 ตุลาคม และชาวกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มกราคมถึง 18 กุมภาพันธ์นะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยค่ะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมใน EP นี้ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมแล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ขอดูอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม อดีตที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ The World ค่ะ The Star นะคะ Hermit ค่ะ และเป็นไพ่6เหรียญค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร โดดเด่นมากๆในชาวราศีกันลัคนากันอาจจะเป็นชาว ราศีกุมลัคนากุมนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ น่าจะบางคนนะบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่เทกันไปเทกันมา ให้โอกาสเขาเรียกว่ารักๆเลิกๆนะคะ เทกันไปเทกันมานะคะ หรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับๆนะคะ ความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า move on เป็นวงกลมนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่า อยู่ในความสัมพันธ์ที่มีการให้และได้รับอย่างไม่เท่าเทียมกัน อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าก็ได้นะคะ ตัดใจไม่ได้ ตัดไม่ขาดนะคะ เรารู้สึกแบบ เหมือนกับไม่มีเขาแล้วชีวิตเราดับมืดอะไรประมาณเนี้ย รอคอยคาดหวังนะคะ อยู่ในที่ของตัวเองนะคะ ประมาณนี้เลย มัน move on เป็นวงกลมจริงๆอะ่ะ เหมือน เหมือนกับจะเยียวยาตัวเองได้แล้วแต่สุดท้ายแล้วก็กลับไปทุกทีหรือเหมือนกับเยียวยาตัวเองได้แล้วสุดท้ายเขากลับมาเราก็ให้โอกาสเขาทุกทีอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมเนาะถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วสามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยค่ะแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะเพราะว่าเป็นดวงโดยรวมเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมในช่วงวันที่ 1-15 มีนาคม 2565 จะเป็นอย่างไรนะคะถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งวอลุ่มเสียงให้ดังขึ้นหรืออาจจะใช้หูฟังช่วยค่ะจะได้รับชมรับฟังได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ The Moon ค่ะ 5 ไม้เท้า เด็กถือเหรียญนะคะและเป็นไพ่ The Fool ค่ะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกรอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาหรืออาจจะเป็นชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ มารู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีธาตุลมมิถุนตุลกุมในช่วงวันที่ 1-15 มีนาคมนี้นะคะมีความสับสนคลุมเครือนะ ด้วยความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ที่เทกันไปเทกันมาเนาะไปไปกลับกลับในความสัมพันธ์หรือมีการให้และได้รับอย่างไม่เท่าเทียมกัน นะคะคุณรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ในที่นี้มันคลุมเครือมันไม่ชัดเจนไม่ชัดเจนจริงๆบางคนเป็นรักสามเศร้าด้วยซ้ำไปนะคะมีบางคนแบบว่าเป็นรักสามเศร้านะคะนะแล้วก็ไม่ชัดเจนไม่มีสถานะนะคะแล้วก็เขาเรียกว่า เหมือนกับประคองไปวันๆเหมือนกับให้ความหวังตัวเองไปวันๆด้วยซ้ำไปนะคะ นะมีความสับสนค่ะมีความสับสนมีความอ่อนไหว นะคะว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะไปต่อหรือพอแค่นี้มันวนเวียนอยู่ในหัวของคุณตลอดเวลาใจหนึ่งก็อยากจะประคองใจหนึ่งก็อยากจะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระแต่ก็ยัง move on ไม่ได้ตัดใจไม่ได้ยัง move on เป็นวงกลมยังขาดเขาไม่ได้ บางครั้งรู้สึกตัวเองเข้มแข็งบางครั้งรู้สึกตัวเองอ่อนแอ มันสับสนอยู่ในใจของคุณเองนะคะเนาะแล้วก็เขาเรียกว่า คุณค่อนข้างที่จะเครียดวิตกกังวลนะคะแล้วก็บางคนนี่ถึงขั้นกับ เขาเรียกว่าอยู่ในสภาวะนะคะของความเครียดอยู่ในสภาวะของการวิตกกังวลนะคะอยู่ในสภาวะของเขาเรียกว่าโรคซึมเศร้าก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่ามันกระทบกับความรู้สึกของคุณมากจริงๆตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาไม่งั้นคุณ move on ไปได้แล้วค่ะไม่งั้นคุณไม่ move on เป็นวงกลมอยู่แบบนี้หรอกในใจคืออยากจะเป็นอิสระนะคะอยากจะปลดปล่อยตัวเองมากๆแต่ก็รู้สึกว่ามันไม่ไหว มันไม่ไหวจริงๆนะคะ ยิ่งกลางคืนแล้วคุณก็ยิ่งเหงา ยิ่งกลางคืนแล้วคุณก็ยิ่งโดดเดี่ยว ยิ่งรู้สึกแบบตัวเองไม่มีค่าอะไรประมาณนี้เนาะ มันเป็นความรู้สึกที่ดาวลงมากๆเลยนะคะ แต่คุณก็พยายามที่จะต่อสู้กับมันนะ ไพ่ห้าไม้เท้าขึ้นมาคุณก็พยายามที่จะต่อสู้แล้วก็เข้มแข็งมากๆเลยเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ให้กำลังใจจริงๆเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมจะเป็นอย่างไรค่ะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมด้วยนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่4ถ้วยนะคะ ไพ่เด็ดค่ะ ไพ่10เหรียญนะคะ และเป็นไพ่1เหรียญค่ะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก โดดเด่นมากๆในชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนั้นนะ คือ แน่นอนค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวคุณน่ะอยากจะจบ อยากจะจบนะ แต่ว่าเขาเรียกว่าการที่คุณ move on เป็นวงกลมอ่ะมันทำให้คุณจบไม่ได้นะคะไพ่สีถ้วยเข้ามาบอกว่าสิ่งที่เราต้องการเราไม่ได้ สิ่งที่เราไม่ต้องการเรากลับต้องยอมรับที่จะอยู่กับมัน อะไรประมาณนี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้ค่ะในอนาคตนะถ้าหากว่ามันเป็นอยู่แบบนี้ มันอาจจะจำเป็นที่จะต้องจบจริงๆนะคะไพ่เด็ดขึ้นมาแบบนี้ หมายถึงว่าถึงแม้คุณไม่อยากจะจบ มันก็ต้องจบถึงแม้คุณอยากจะไปต่อมันก็ไปต่อไม่ได้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะอยากจะอยู่ต่อไป แต่คุณอยู่ต่อแล้วคุณก็ไม่ได้มีความสุขนะคะ ซึ่งเหตุผลที่บางคนที่ move on ไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะว่า ครอบครัวนะคะ ฐานะทางหน้าตาฐานะทางสังคมก็ได้ ที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะ move on ได้ บางคนอยู่ด้วยกันเพราะว่าอาจจะมีลูก อาจจะมีธุรกิจครอบครัว อะไรต่างๆที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกันที่ไม่สามารถที่จะละเลยไปได้อะไรประมาณนี้นะคะ ทำให้เราแบบอยู่ก็อึดอัดจะไปก็ยังไปไม่ได้สักทีอะไรประมาณนี้ค่ะ เลยไม่รู้สึกว่าในอนาคตอะมันอาจจะยังต้องพัวพันกันอยู่แบบนี้อยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะจบกันไปแล้ว แต่สุดท้ายมันก็ยังแยกขาดจากกันไม่ได้อยู่ดีนะคะ ไพ่บอกว่าถึงแม้ว่าคุณจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในอนาคต แต่ไม่รู้สึกว่าคุณก็จะไม่รับนะคะ ตรงนี้นะ หมายถึงถ้าหากว่าคน มีคนใหม่เข้ามา คุณก็ไม่รับ นะคะ ถึงไม่มีคุณก็ ยัง move on เป็นวงกลมอยู่ดีนะคะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรนะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำนะคะ ในเรื่องราวความรักให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่คิงถือ ดาบนะคะ ไพ่8ไม้เท้า ไพ่ Empress ค่ะ และเป็นไพ่5ดาบนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่า อยากให้คุณเข้มแข็งนะ อยากให้คุณรักตัวเองมากๆ เห็นคุณค่านะคะ ในตัวเองเยอะๆเลยนะคะ รักตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็ไพ่บอกว่าให้ถ้าเป็นไปได้นะคะ ถ้าหากว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน อยู่ในความสัมพันธ์ที่เทกันไปเทกันมา ตรงเนี้ยมานานมากๆแล้ว มันคงถึงเวลาที่คุณจะต้องกลับมารักตัวเอง แล้วก็ตัดสินใจ นะคะ เดินจากไปสักทีนะคะ ตัดสินใจที่จะยอมแพ้นะคะ คืออยู่ต่อมันไม่มีใคร คุณไม่มีทางที่จะชนะนะคะ ดังนั้น คุณ move on ดีกว่า ไพ่บอกว่า move on ไปข้างหน้าดีกว่านะคะ รักตัวเองแล้วก็ move on นะคะ หาพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของเราจริงๆ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่คนเดียว แต่สุดท้ายแล้วเราอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุขมากกว่า ไม่มีใครที่จะสามารถที่จะทำร้ายหัวใจของเราได้ ถ้าหากว่าเราไม่อนุญาตนะคะเนาะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ